มาดูความพร้อมของจังหวัดตรังเปิดฤดูการท่องเที่ยว 1 ตุลาคมนี้นะคะ จังหวัดตรังพร้อมรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเกาะกระดาน แหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก คาดนโยบายฟรีวีซ่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดตรังกว่า 2 เท่า เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าในพรุ่งนี้นะคะจังหวัดตรังนั้นจะเปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลเป็นเวลา 4 เดือน เนื่องจากเป็นช่วงมรสุม และเพื่อให้ธรรมชาติได้พักฟื้น โดยเฉพาะเกาะกระดานอำเภอกันตังที่ได้รับการโหวตจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของโลก คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาชมความสวยงามเป็นจำนวนมาก
โดยทางจังหวัดนะครับได้เตรียมมาตรการรองรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัยทางบกทางน้ำรวมถึงบนเกาะครับส่วนค่าเรือโดยสารได้สั่งการให้คิดราคาเดียวกันทั้งหมดเพื่อป้องกันการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวมีการวางมาตรการรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ส่งต่อนักท่องเที่ยวหากมีอาการเจ็บป่วยต้องส่งโรงพยาบาลหรือให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นส่วนท่าอากาศยานตรังครับสามารถรองรับ charter flight ได้และประสานกับปตท.เพื่อนำรถบรรทุกน้ำมันมาเติมน้ำมันเครื่องบิน standby ไว้ครับ
สำหรับนโยบายฟรีวีซ่าที่รัฐบาลให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนนั้น คาดว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดตรังมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว รวมถึงประชาชนในพื้นที่ อย่างไรก็ตามจังหวัดตรังเน้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ปลอดขยะพลาสติก ปลอดโฟม จึงขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมกันรักษาความสะอาด เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่คู่ท้องทะเลต่อไปค่ะ
พรุ่งนี้นะครับ 1 ตุลาคมจังหวัดตรังก็พร้อมที่จะเปิดการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบใครที่ตั้งเป้าว่าจะไปเที่ยวพื้นที่ของอุทยานหาดเจ้าไหมหรือจะไปเที่ยวเกาะกระดานที่เขาบอกว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของโลกใช่ไหมพรุ่งนี้ไปสัมผัสบรรยากาศกันได้นะครับตรังก็พร้อมแล้วที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ